แฟนๆช็อกลูคัส NCT ถูกผู้หญิงเปิดโปงว่าถูกไอดอลหนุ่มหลอกปอกลอกเอาเงินแล้วทิ้ง ลูคัสนะครับเป็นสมาชิกหนุ่มลูกครึ่งไทยฮ่องกงแห่งวง NCT นะครับตกเป็นข่าวฉาวซะแล้ว หลังจากมีชาวเน็ตคนหนึ่งนะที่ใช้ชื่อว่านางสาว เอ อ้างว่าเธอเนี่ยเป็นอดีตแฟนสาวของลูคัสและได้เปิดโปงไอดอลหนุ่มว่านิสัยที่แท้จริงช่างแตกต่างจากการอยู่ในแสงสปอตไลท์มากๆ นอกจากนี้นะครับยังมีพฤติกรรมที่ชอบรีดไถขอเงินเธออยู่บ่อยๆด้วย โดยเรื่องนี้นะครับถูกเปิดเผยทาง Twitter ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่เป็นข่าวในวงกว้างนะครับจนมาถึงวันนี้นะครับ ข้อความที่นางสาวเอนะนามสมมุติเผยเนี่ยถือว่ายาวมากๆ แต่มีใจความสรุปได้ว่าลูคัสนะครับเข้ามาจีบเธอก่อนด้วยการขอเบอร์ หลังจากนั้นก็เริ่มเดทกับลูคัส แต่หลังจากนั้นนะครับก็บอกกับเธอว่าคิวงานเนี่ยเยอะมากๆ ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะได้เจอกัน และลูคัสนะครับก็ขอบอกเลิกเธอ ซึ่งเธอและลูคัสก็เลิกลากันไปด้วยดีนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับที่เลิกลากันไปกลับมีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ เพราะในวันต่อมานะครับลูคัสบอกว่าเขาคิดถึงเธอ และถ้าหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่นะครับเขาจะมาหาเธอที่อพาร์ตเมนต์หรือไม่ก็โรงแรมเพื่อจะให้เธอจ่ายค่านู่นค่านี่เป็นประจำนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เธอทำเป็นปกติอยู่แล้วในช่วงที่เธอคบกับลูคัสนะครับ โดยนางสาวเอนะครับอ้างว่านะครับเคยถูกลูคัสบังคับให้ไปซื้อบุหรี่ให้ แต่เธอไม่สามารถไปซื้อให้ก็เลยถูกไอดอลต่อว่าอย่างรุนแรง เนื่องจากว่าเขาไม่สามารถออกไปข้างนอก หรือว่าใช้เครดิตการ์ดได้ ไม่อย่างนั้นจะถูกผู้จัดการจับได้ และนางสาวเอนะยังเผยต่ออีกว่านะเธอได้ซื้อสินค้าแบรนด์เนมให้กับลูคัสเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะครับลูคัสมักจะบอกให้เธอนะจองโรงแรมให้เขาเข้าไปพัก และไม่ทำอะไรเลยนอกจากนอนอยู่ในห้อง และสั่งอาหารจาก room service มาทานในห้อง โดยที่เธอเป็นคนจ่ายเงินทั้งหมดนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะไม่เคยได้รับคำขอบคุณจากลูคัสแม้แต่ครั้งเดียวด้วย โดยนางสาวเอนะเผยต่ออีกว่านะเธอทนไม่ไหวที่ถูกลูคัสปอกลอกแบบนี้ เธอเลยอยากจะบอกและจะฟ้องร้องเขา และหลังจากนั้นนะครับลูคัสก็ได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือ และออกจากห้องแชทที่เธอใช้พูดคุยกับเขาเป็นประจำนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับก็มีแฟนคลับของลูคัสจำนวนหนึ่งนะทำหน้าที่สืบว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ จนพบว่านางสาวเอนะเคยนำคลิปของลูคัสที่เคยพูดกับแฟนคลับผ่านทางแพลตฟอร์มนะครับ Bubble มาตัดต่อเข้ากับบทสนทนาในแชทส่วนตัวของทั้งคู่ด้วย ซึ่งทำให้เรื่องนี้นะครับมีเงื่อนงำและสิ่งที่นางสาวเอมาเผยเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนะครับโดยหลังจากที่ข่าวเช้านี้แพร่สะพัดออกไปก็มีผู้หญิงที่เป็นชาวจีนสองคนนะครับออกมาเปิดเผยว่าพวกเธอนะก็เคยถูกลูคัสหลอกในทำนองเดียวกันกับนางสาวเอมาแล้ว แต่ที่หนักไปกว่านั้นก็คือผู้หญิงชาวจีนที่อ้างว่าตกเป็นเหยื่อของลูคัสนะครับเผยว่าเธอถูกลูคัสนอกใจ แถมยังโทรศัพท์มาขู่อีกด้วยว่าแต่ถึงอย่างไรนะก็ยังมีแฟนคลับของลูคัสอีกจำนวนหนึ่งนะไม่เชื่อข่าวเช้านี้และยังคงมองว่าลูคัสเนี่ยถูกใส่ร้ายมากกว่านะในด้านส่วนของต้นสังกัดนะครับ เอส เอ็ม Entertainment เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาแถลงการใดๆนะเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับแล้วก็มีข่าวเพิ่มเติมนะครับชาวทวิตเตอร์นะครับรายหนึ่งอ้างแหล่งข่าวว่าทั้งหมดนี้คือข่าวปลอมนะโดยหญิงสาวที่ถูกลูคัสปอกลอกไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเท็จจริงๆแล้วตอนนี้ต้องรอให้ทางค่ายมายืนยันหรือมีการตรวจสอบอีกทีนะโดยมีการสรุปเรื่องราวไว้แบบนี้นะเขาบอกว่ารูปถ่ายที่ลูคัสเนี่ยนอนหลับนะก็คือรูปถ่ายที่ลูคัสเนี่ยนอนอยู่ที่โซฟาที่หอเววีนอนหนุนตุ๊กตานะของเล่นเบลล่าอยู่นะและรูปที่สองเนี่ยที่เซลฟี่บนเครื่องบินเนี่ยก็เป็นรูปที่ลูคัสเนี่ยลงในเว่ยป๋อนะแต่มีการเอาไปตัดต่อนะเอาแค่หัวน้องออกไปแล้วไปใส่รูปของฝรั่งคนหนึ่งนะและข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่าแชทที่มีการเผยออกมาเนี่ยมีพิรุธมีการตัดต่อแชทแชทเนี่ยมีการใช้ WeChat Pay ซึ่งตัวเนี่ยต้องอยู่ที่จีนและและต้องมีบัตรประชาชนจีนเนี่ยถึงจะใช้ได้นะและข้อที่สี่นะเขายังบอกว่าเนี่ยคาดว่าสตาฟและทีมงานของเขาเนี่ยน่าจะมีการแอบเอารูปมาขายนะครับเพราะว่ามีเคสของ member คนหนึ่งนะโดนเอารูปเซลฟี่ที่ยังไม่เคยลงมาก่อนเนี่ยที่เจ้าตัวลงด้วยซ้ำไปนะชาวทวิตเตอร์เขาก็สรุปประมาณนี้นะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาเป็นว่านะครับนี่คือสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นนะที่ถูกสื่อนำเสนอออกไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะก็รอทางต้นสังกัดของเขานะครับ เอส เอ็ม Entertainment ออกมาแถลงการนะครับหรือว่ารอข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง